โอเค
อย่างนั้นเราไปราศี
ไปราศีตุล
รองสุดท้าย
ราศีตุล
ราศีรองสุดท้ายราศีตุล
ราศีพิจิกยังไงรอนะคะ finale เลยสุดท้าย
นะฮะราศีพิจิกนี่จุดเด่นเลยนะฮะ
โอเค
ถามเท่าที่อยากถาม ตอบเท่าที่อยากตอบแบบเอ้ยตอบทุกอย่างที่อยากถาม
โทษครับอาจารย์โอ้ยไพ่เดอะซันอยู่เลย
นะครับ โอ้ The Sun ตกใส่ขาตกใส่ตัวผมแล้วนะ
โอเค
แปลว่างานนี้โชคดีแน่
ชาวราศีตุลนะตั้งจิตไปพร้อมกันสื่อมาที่มือผมนะครับ
ๆครับ
เป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่ 21 กันยายนถึง 20 ตุลาคมนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน
พิจิก
2565 ดูซิว่าชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ
ซึ่งจริงๆคนเกิดราศีตุลเนี่ยก็อาจจะยังเกิดในเดือนนี้ไง
ใช่ใช่
นะฮะ
เรามาดูกันว่าเป็นยังไง
นะครับนะฮะยังเกิดในเดือนนี้อยู่นะฮะนี่เพราะนี่วันนี้เราบันทึกเทปวันที่
เราเป็นการทำนายล่วงหน้าของเดือนพฤศจิกา
11นะฮะ นะครับคนที่เกิด11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เนี่ยก็ยังเป็นเดือนเกิดคุณเลยนะราศีตุล
ดูซิว่าภาพรวมเป็นไงบ้าง
นะครับ ถือว่าเป็นการอวยพรวันเกิดให้นะฮะและให้เป็นของขวัญวันเกิดจากรายการ จับไพ่กับ Dr. Thames Tarot card นะครับดูดวงวันเกิดให้ นะครับ ได้มาแล้วครับครบ10ใบครับ มาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะแต่อยู่คนละที่กันอยู่คนละที่
มาอีก ถือว่าดีนะ ถือว่าดีอยู่นะ อ่ะ
ก็เดือนเกิดเขาด้วยไง
โอเค ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆให้กันกับเขาแล้วกัน
ครับ
สำหรับชาวราศีตุลนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่อง คิดไม่ตกกังวลใจอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าชีวิตเราเหนื่อยจังใช้คำนี้นะ
ครับ
แล้วก็คิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆนะครับแล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองหรือได้เงินก้อน โชคลาภเงินทองซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือได้เงินก้อนได้เงินโอกาสการลงทุนอะไรคุณลงทุนไปเลยช่วงเดือนนี้จะดีมาก
ครับ
นะครับ
เรื่องการเงินไม่ต้องกังวลแล้วนะฮะถ้าถามเข้ามานะครับ
มันบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าการเงินคุณมีโอกาสนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนอะไรทุกอย่างมันจะได้สำเร็จนะครับ
คุณปัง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 
แล้วก็ที่สำคัญคุณต้องลุยต้องสู้สำหรับตำรวจทหารนะชาวราศีตุลช่วงนี้คุณอาจจะต้องวิ่งเต้นหรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานและตำแหน่งของคุณอย่างมาก ใช้คำนี้เลย
ให้ขี่ม้าบุกไปขอเลยเหรอ
ก็ต้องสู้ขนาดนั้น Two of Cups หมายถึงเรื่องคนรักหรือการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้
ครับ
แล้วก็ปัญหาเหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มใช้คำนี้
ปัญหามันระดับดวงดาวเลยปัญหามันระดับพระจันทร์อยู่ไกลมากเลยไม่รู้โอกาสจะได้หรือเปล่า
อืม อือฮึ
นะฮะอ้าว
แล้วก็ปัญหานี้คือเหมือนคิดหลายเรื่องคิดหลายสิ่ง
ครับ
ไม่ว่าเรื่องการงานหรืออะไรก็ตามหลายเรื่องหลายโปรเจกต์เหลือเกินที่เราต้องคิดต้องทำแล้วก็ไพ่
ฮะ
The Nine of Cups หมายถึงว่าให้ระวังคนอิจฉาริษยาไม่ชอบไม่เด่นเกินหน้า
ก็คุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะเขาจะไม่อิจฉาคุณได้ยังไงจริงไหม
รวมทั้งปัญหารักซ้อนก็เกิดขึ้นได้
อ๋อ
The Tower เนี่ยหมายถึงว่าให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท
ปากเสียงเนาะ
การทะเลาะวิวาทการ มีปากเสียงหรือไม่ก็ความเครียดความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้นะ
เตือนคำเดียวครับสำหรับถ้าคนที่ไพ่ Tower นะฮะใจเย็นๆใจเย็นๆ
ชาวราศีตุล ใช่ ใจเย็นๆนิดหนึ่งช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้เงินมาลาภลอยโชคลาภหรืออะไรก็เกิดขึ้นได้
อย่าไปให้ความใจร้อนไปขัดลาภนะ
ถูกและที่สำคัญคือ
ครับ
Ten of Cups หมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ความว่าสร้างครอบครัวแบบพร้อมอะไร
ครับ
เหมือนช่วงเดือนนี้เกี่ยวกับคำว่าเรื่องของคนในครอบครัวคุณทุกอย่างมันจะมีอะไรเกี่ยวข้อง
มันเดือนเกิดเขาไง
ใช่
เนาะยังไงเขาก็ต้องเป่าเค้กกันด้วยกันหรือเปล่าอ่ะ
ก็น่าจะได้รวมตัวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาว่าครอบครัวมันเกิดขึ้นทีนี้ชาวราศีตุลนะครับตั้งคำถามมาได้เลยเมื่อกี้เรื่องเงินเราตอบไปเรียบร้อยแล้วว่าคุณอยากรวยเอาง่ายว่าเดือนนี้คือเป็นการที่ทำเงินได้ละกัน
นะฮะ นะฮะ รวย ครับ
คุณจะมีโชคลาภเงินทองหรือได้เงินก้อนอะไรบางอย่างหรือได้เงินจากทางผู้ใหญ่ก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับและทีนี้เรื่องสุขภาพชาวราศีตุลคนแรก
สุขภาพจะเป็นยังไงครับ
ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
นะครับดร.เทมจะเจาะลึกเรื่องสุขภาพให้นะฮะ นะครับโดยการเลือกไพ่นะครับเป็นการเจาะลึกสุขภาพของคนเกิดราศีตุลนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนโดยวิธีการก็คือ ท่านผู้ที่ถามนะครับหรือว่าคนที่อยากรู้เรื่องสุขภาพเนี่ยก็สามารถส่งกระแสจิตมาให้ดร.เทมได้นะครับดร.เทมจะเลือกไพ่ทั้งหมด
7 ใบ
7ใบ นะครับเพื่อที่จะเจาะลึกครับ ตอนนี้เลือกได้ครบแล้วนะฮะ
สุขภาพผมไม่รู้ว่าคุณเป็นโรคอะไรนะ สำหรับญาติคุณนะชาวราศีตุลไพ่มันบอกเรื่องสุขภาพโรคระบบน้ำในร่างกายทั้งหมดไม่ว่าจะแบบระบบเลือด ประจำเดือน
น้ำเหลือง
หรือไม่น้ำเหลืองหรืออะไรแล้วก็ตามระบบน้ำในร่างกายกรดไหลย้อนก็เกิดขึ้นได้และรวมทั้งบริเวณช่องท้องทั้งหมดตับม้ามกระเพาะหรืออะไรก็ตามช่องท้องน้อยให้ระวังเรื่องสุขภาพชาวราศีตุลจะปวดท้องบริเวณช่องท้อง
ครับ
ใช้คำนี้นะครับแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ยังรักษาได้แต่ก็ต้องมีการเดินทางหรือมีอะไรบางอย่างรวมทั้งการหมุนเงินในการรักษาเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน บอกเลยนะครับว่าชาว สุขภาพที่ถามให้ญาติให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับแล้วก็บริเวณช่องท้องทั้งหมดน้ำเหลืองน้ำเลือดนะครับผมประมาณนี้นะให้ทำบุญลงศพคนไร้ญาติโรงพยาบาลส่งนะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรอันนี้เป็นทริคก็แล้วกันเป็นความเชื่อนะขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นหรือไม่ก็ไปจุดธูป9ดอกกราบหลวงปู่ชีวกโกมารภัจที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ไปข
ครับ ซึ่งเรื่องนี้ดร.เทมนี่ชอบไปมากนะครับชอบไปมาก
อพรท่าน เพราะว่า ถ้าการดูดวงคือเราจะต้องรู้ว่าอะไรที่มันเป็นทริคที่ทำให้แบบว่าหนึ่งได้ความสบายใจสองมันก็เป็นมงคลน่ะขอให้เราทุกอย่างอะไรมันราบรื่นแล้วกัน
ครับ ถ้าผู้หญิงสวยเขาบอกเขาต้องมีมงลงแต่ถ้าผู้ชายหรือว่าคนที่ทำงานเนี่ย มันต้องมีมงคลเนาะ
ใช่ถูกต้อง
แล้วเราจะได้ไปได้
มีมงคลชีวิตคนเราผมจะบอกเสมอว่าเราอย่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้เราต้องบวกเฮงเสมอด้วยเช่นกันนะครับ
นะครับขอให้ทุกคนมีมงคลนะฮะ
โอเค
นะครับ